สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำขนมมันสำปะหลังนะคะอ่ะในนี้ก็เป็นมันสำปะหลังนะ อันนี้แม่โอขูดเป็นเส้นบางๆแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่โอจะนำไปปั่นนะ ปั่นให้ละเอียดนะคะอ่ะแล้วทีนี้ว่าขั้นตอนการทำก็อันนี้มันสำปะหลังนะคะ แม่โอปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำนะให้สะอาด แล้วก็ แม่โอไม่ผ่านะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่โอใช้ขูดตรงกลางแม่โอก็ไม่เอาเนาะ ไอ้ตรงที่มันเป็นเส้นตรงกลางนะคะ นี่ใช้อีตัวขูดเลยง่ายๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปปั่นอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้เขาละเอียดเนาะ หรือใครมีตัวที่เป็นสไลด์เส้นฝอยๆก็ได้นะคะ ใช้สไลด์ไปเลยนะ อันนี้แม่โอมีแบบขูดก็ใช้แบบขูดนะคะ มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเนาะ หรือจะเป็นมีดก็ได้ มีดฝานบางๆ แล้วค่อยนำไปปั่นนะคะ อ่ะนี่เนาะ แม่โอก็จะทำอย่างนี้จนเสร็จนะ เดี๋ยวก็นำไปปั่นนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปเลยละกันเนาะ หลังจากที่แม่โอเอามันไปปั่นมานะ หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้นะ อ่า เละๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการผสมเนาะ ทำตัวขนมนะคะ อ่า อันนี้นับแม่โอแนะนำส่วนผสมก่อน อันนี้เป็นแป้งท้าวยายม่อมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำตาลทรายขาวนะ เกลือป่นนะคะ อ่า แม่โอก็จะใส่เกลือลงไปเนาะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลนะคะ อ่า น้ำตาลทรายขาวนะคะ ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดผสมแล้ว เราไม่หวานเราค่อยเติมนะคะ อ่า แล้วแค่นี้ แป้งเท้านะคะ ใส่ไปสักสามช้อนนะ ถ้าเกิดไม่มีก็แป้งมันก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือเนาะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าแป้งของเรา อ่า ละลายหมดหรือยังเข้ากันดีหรือยังนะคะ นี่ก็ใช้มือนวดนะคะ นวดให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะ ขยำขยำนะคะ นี่นะ พอเขาเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวแม่โอจะเอาไปใส่พิมพ์แล้วนึ่งนะคะ นี่นะ นี่นวดนวดอย่างนี้นะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เอาจนเรารู้สึกว่าเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ นิ้วอะแตะแตะลิ้นดูชิมรสชาตินะคะ เกิดรสชาติโอเคแล้วก็สามารถใส่พิมพ์นึ่งนะ แต่พักแป้งนิดนึงก็ได้นะคะ พักสักครึ่งชั่วโมงเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวแม่โอจะขอพักแป้งก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้น้ำตาลให้อะไรเข้าละลายอีกทีแล้วเดี๋ยวเรามามาใส่พิมพ์นึ่งกันนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่แม่โอพักตัวขนมไว้นะคะ นี่ นะ อ่ะแม่โอก็จะคนนิดนึงเพื่อให้เขาบางทีแป้งมันอาจจะนอนก้นเนาะแล้วก็คนนะถ้าเกิดว่ามันมันใครปั่นมันสำปะหลังออกมาแล้วมันไม่ค่อยมีน้ำหรือยังไงก็สามารถเพิ่มเติมน้ำเข้าไปได้นะคะให้ผสมออกมาแล้วเหมือนเหมือนกับที่เราทำข้าวข้าวให้เด็กทานนะคะเด็กอ่อนนะนะ ประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเค แล้วทีนี้แม่โอ๋ก็จะเทใส่พิมพ์นะคะพิมพ์ก็ทาน้ำมันนิดหนึ่งเพื่อป้องกันขนมติดนะคะ อ่านี่นะเทใส่พิมพ์ อันเล็กอันใหญ่แล้วแต่เลยเนาะจะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมตามชอบนะคะหรือใครมีพิมพ์ขนมชั้นสวยๆก็ใช้พิมพ์ขนมชั้นก็ได้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยเสียดายของนะ อ่าทำให้เขาเสมอกันนิดหนึ่งนะพอได้อย่างนี้ละเดี๋ยวแม่โอจะนำไปนึ่งเนาะนึ่งให้สุกแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกมะพร้าวกันนะคะ ค่ะหลังจากที่แม่โอนึ่งขนมมันนะนี่นะนึ่งเสร็จแล้วนะนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะแล้วแต่ความหนาของขนมนะแล้วก็อันนี้แม่โอก็มาคลุกในมะพร้าวมะพร้าวก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบเค็มก็ไม่ใส่ก็ได้นะแต่แม่โอชอบนะนี่แล้วก็เรามาคลุกมะพร้าวนะคะ แค่นี้ก็ขนมก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะก็ตัดเป็นชิ้นนะชิ้นชิ้นอย่างนี้นะชิ้นพอคำไม่ใช่พอคำหรอกชิ้นเล็กๆนิดหนึ่ง <laughs> อ่ะนี่นะคลุกกับมะพร้าวอย่างนี้นะคะนี่ขนมมันสำปะหลังนะคะเนี่ยทำไม่ยากเนาะทำง่ายๆอ่านี่นะ ก็ใส่จานเสิร์ฟนะคะ โอเคแม่โอ๋ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมมันเนาะถ้าเกิดใครชอบก็ลองทำตามดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอ่าวันนี้ต้องสวัสดีค่ะ